สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทั่วแดนแลนด์มาร์คอยู่กับดิฉันอรวรรณองอาจ
และดิฉันธนัญญาขวัญเพชรค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราทั้งสองคนจะพาทุกท่านมาเที่ยวหนึ่งสถานที่ตามความขวัญจังหวัดพิษณุโลกกันค่ะ อย่างที่หลาย ๆ คนทราบกันนะคะ ว่าพระพุทธชินราชได้รับการยกย่อง ว่าเป็นพระพุทธรูปที่สวยงามที่สุดในประเทศไทย ซึ่งในวันนี้พวกเราทั้งสองคนจะพาทุกท่านมารู้จักกับซุ้มเรือนแก้วของพระพุทธชินราชค่ะ
งั้นเราไปดูกันเลยไหมคะคุณเมย์
ไปค่ะ
องค์พระพุทธชินราชซุ้มเรือนแก้ววัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลก นับเป็นมรดกทางพุทธศิลป์ที่งดงาม และมีเอกลักษณ์เฉพาะ ส่งผลให้องค์พระพุทธชินราช มีพุทธลักษณะเฉพาะอันเป็นต้นแบบของการสร้างพระที่ประกอบไปด้วยซุ้มเรือนแก้ว
องค์พระพุทธชินราชซุ้มเรือนแก้ว เป็นงานศิลปะสมัยอยุธยา ผสมผสานฝีมือช่างชั้นครูทางเหนือ เรียกว่างานจำรักไม้ปิดทอง ตัวเรือนทำจากไม้สัก ยอดบนเป็นปลายหางตัวมกร ประกบกันคล้ายช่อฟ้า การจำรักคีบตั้งขึ้นมาเป็นใบระกำ ก่อนจะกระดกหัวเป็นมกรคล้ายพวงอุบะโครงขึ้นด้านบน ส่วนด้านล่างคล้ายสัตว์หิมพานต์ประเภทหนึ่ง มีลำตัวยาวคล้ายนาค แต่ท่อนหัวซึ่งอยู่สองฟากองค์พระกลับทำเป็นรูปตัวสัตว์ที่มีงวงคล้ายคชสาร มีขาคล้ายราชสีห์
หากสังเกตให้ดีจะเห็นว่าในส่วนที่ตวัดขึ้นเป็นพวงอุบะทั้งสองฟากพระอังสานั้นทำเป็นรูปสัตว์ที่เราเรียกว่ามกรหรือเหรา นับเป็นสัตว์หิมพานต์ในจินตนาการที่หาดูได้ยาก
การสร้างพระพุทธรูปปางซุ้มเรือนแก้ว เกิดขึ้นหลังจากที่พระพุทธองค์ ทรงตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว และทรงเสวยวิมุตติสุขในสัปดาห์ที่ 4 โดยเทพยาดาได้เนรมิตซุ้มเรือนแก้ว ขึ้นทางทิศเหนือของโพธิบัลลังก์อันเป็นที่ตรัสรู้ พระพุทธองค์จึงทรงเสวยวิมุตติสุขบนบัลลังก์ซุ้มเรือนแก้ว เป็นเวลา 7 วัน เรียกกันสืบต่อมาว่า รัตนคระเจดีย์ นอกจากพระพุทธชินราชซุ้มเรือนแก้วแล้ว ภายในวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร เปิดพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พระพุทธชินราชที่สามารถให้ทุกท่านเข้ามาศึกษาและเยี่ยมชมกัน และพวกเราได้สัมภาษณ์เจ้าพนักงานพิพิธภัณฑ์ที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับซุ้มเรือนแก้วขององค์พระพุทธชินราชมาด้วยค่ะ
เดิมทีซุ้มเรือนแก้วนะครับ ตอนสร้างหลวงพ่อพุทธชินราชครั้งแรกในสมัยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือว่าพญาลิไทยยังไม่มี นะมาสร้างในสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะครับในสมัยอยุธยา นะครับผมก็พอสร้างขึ้นปุ๊บนะครับก็มาเหมือนลักษณะคือว่าสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถพระองค์ท่านก็สร้างซุ้มเรือนแก้วถวายกับพ่อพระพุทธชินราชนะครับก็แสดงความอ่อนช้อยนะครับก็เน้นกับองค์พระเนี่ยให้มีความอ่อนช้อยเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นพุทธรูปที่มีความแปลกและก็มีความสวยงาม เพิ่มมากขึ้นนะครับส่วน จะมียักษ์สองตนที่อยู่ด้านข้างตรงซุ้มเรือนแก้วนะครับข้างซ้ายที่อยู่ตรงข้างซ้ายของพ่อพุทธชินราชที่มีไม้ตะบองถือตะบองเนี่ยเขาเรียกว่าท้าวเวสสุวรรณ นะจะมีตะบองเป็นอาวุธนะครับ ส่วนด้านขวาขององค์หลวงพ่อพุทธชินราชเขาเรียกว่าอาฬวกยักษ์ อาฬวกยักษ์ก็จะมีผ้าคลุมหัวเป็นอาวุธคอยเปรียบเสมือนว่าคอยปกปักรักษา นะครับคอยปกปักรักษาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับผม
หลังจากรับชมเรื่องราวซุ้มเรือนแก้วของพระพุทธชินราชแล้ว ภายในบริเวณรอบวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ก็มีโซนสินค้าให้นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้อของฝากมากมาย และสิ่งที่เราจะนำมาฝากในวันนี้คืออะไรไปรับชมกันช่วงถัดไปเลยค่ะ
อยู่ในช่วงฝากไว้ให้คิดถึง
ของที่เราจะนำมาฝากในวันนี้คืออะไรคะ
ของที่เราจะนำมาฝากในวันนี้นะคะ ก็คือเมี่ยงคำนั่นเองค่ะ เมี่ยงคำนะคะ ประกอบไปด้วยเครื่องเมี่ยงและน้ำเมี่ยงค่ะ ได้แก่มะพร้าวคั่ว กุ้งแห้ง ขิง ถั่วลิสงคั่ว หอมแดง มะนาว และพริกขี้หนูค่ะ ส่วนที่เป็นน้ำเมี่ยงนะคะ ประกอบไปด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลากะปิ และกุ้งแห้งป่นค่ะ และในส่วนของผักที่ใช้ห่อนะคะ ได้แก่ใบทองหลางและใบชะพูค่ะ นี่เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ชิมเลยนะคะ
ในส่วนที่ตั้งร้านนะคะ อยู่บริเวณรอบด้านข้างวัดค่ะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ เพียงไม้ละ 10 บาทเท่านั้นค่ะ และยังมีให้เลือกอย่างหลากหลายร้านเลยนะคะสำหรับใครที่อยากมาชิม และแวะมาซื้อเป็นของฝากนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาชิมกันด้วยนะคะ
วันนี้นะคะก็ถือว่าได้ทั้งสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวลักษณะของซุ้มเรือนแก้ว และยังได้ชิมเมี่ยงคำแสนอร่อย ถ้าเป็นไปได้นะคะ อยากให้ทุกท่านลองมาเปิดประสบการณ์ที่นี่สักครั้งในชีวิต
สำหรับวันนี้พวกเราทั่วแดนแลนด์มาร์คขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ